โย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 โอ้ยลวนโทรศัพท์กู ROV ROV จีนจ้ะน้องสาว เล่นสักตาสองตา แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว แอปใหม่ไม่รู้ดีไหม ครับ เออ ROV จีนมันอัปเดตไหมวะ อาชงชิงชังอาชงชิงชังชิงชัง หืม จาม ช้าจริงๆเลยดูก่อน อยากได้แบทแมน เดี๋ยวนะไอเทม เราไปเล่นสายคินะจ๊ะ ใส่ของโคตรมั่วเลยเยอะมาก ใส่ของดีๆ กด C โอ้ย กดไม่ติด ของที่ ลงทงรองเท้า เออ เดี๋ยว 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 ตัวนี้เลือดน้อย เราต้องทำ เลือด แล้วก็ ดื้อ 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 ถึง